ใจเย็นก่อน
ทำอะไรอ่ะนี่แกจะปั้มแฟนฉันเหรอ
นี่คุณจะแบล็กเมย์ผมเหรอ
ทุกคนคะดูผู้ชายคนนี้ไว้นะคะมันจะเข้ามาปั้มแฟนฉันในห้องน้ำค่ะ
อย่าเข้ามาทำอะไรฉันนะ
คุณเดี๋ยวก่อนสิผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะฉันกลัวแล้วอะ
ใจเย็นก่อนสิคุณผมไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย ใจเย็นก่อน
ฉันกลัวแล้วอะ
ทำอะไรอ่ะนี่แกจะปั้มแฟนฉันเหรอ
เฮ้ยนี่มันอะไรกันวะ
ทุกคนคะดูผู้ชายคนนี้ไว้นะคะมันจะเข้ามาปั้มแฟนฉันในห้องน้ำค่ะ
เดี๋ยวก่อนสินุกนี่มันอะไรกันเนี่ยแล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
ได้ไหมนุก acting ผ่านปะ
ใช้ได้ใช้ได้ยังกระถูกปั้มจริงๆเลย
ตกลงนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ดูนี่ดิ เหมือนนายกำลังจะปั้มแฟนฉันจริงๆป่ะ
แฟนอะไรงงไปหมดแล้วเนี่ย
ก็เนี่ยหมวยแฟนของฉัน เลิกงงแล้วก็จ่ายเงินมาได้แล้ว
เงินอะไร
ก็ถ้าไม่อยากให้คลิปนี้ถูกปล่อยนายก็จ่ายเงินฉันมาสักอืมเท่าไหร่ดีอะหมวย
นี่คุณจะแบล็กเมย์ผมเหรอสองคนรวมหัวกันใช่ปะ
ฉลาดแล้วนี่ทีนี้ก็จ่ายเงินมาได้แล้ว
ผมไม่จ่ายจะมารีดไถผมได้ไงคุณเป็นคนชวนผมมาบ้านเองไม่ใช่เหรอที่แท้จะหลอกเอาเงินผมนี่เอง ผมไม่ยอมผมจะบอกความจริงกับทุกคน
ความจริงอะไรใครเขาจะเชื่อแกอย่าลืมสิว่าฉันสองคนเป็นเลสเบี้ยนใครเขาจะคิดว่าฉันจะพาผู้ชายเข้าบ้าน
ต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ
เออนายเป็นนักธุรกิจใหญ่โตมีเงินตั้งเยอะฉันขอสักสามหมื่นคงไม่เป็นไรหรอกมั้งเพราะว่านายคงไม่อยากมาเสียชื่อเสียงกับเรื่องแบบเนี้ย
เออก็ได้ โอนแล้วกันนะ
แล้วก็อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะไม่งั้นฉันปล่อยคลิปแน่
เป็นไงบ้างแก ได้ข่าวว่าไปเจอผู้หญิงมาไม่ใช่เหรอ
ก็เข้าบ้านไปเจอแฟนเขาอะดิ
เฮ้ย นี่เขามีผัวแล้วเหรอ แล้วแกโดนมันกระทืบมาไหมเนี่ย
ผัวอะไรล่ะเมียเขาอะดิ
ฮะ
แต่แฟนเขาเป็นผู้หญิงอะดิ
เอาน่ายุคเนี้ยเพศไหนเขาก็รักกันได้ แกดูฉันสิ เรื่องเพศอ่ะฉันไม่ติดนะ แต่เขาจะนัดแกไปทำไมวะ หรือว่าเขาจะลองคบกับผู้ชายดูเพื่อที่จะได้รู้ใจตัวเอง
เออเออช่างมันเถอะ ว่าแต่แกจะเปิดรับสมัครเด็กเสิร์ฟใหม่ไม่ใช่เหรอได้ยังอะ
ยังเลยอ่ะ ก็เปิดรับสมัครเรื่อยๆแหละ
เดี๋ยวฉันออกไปคุยโทรศัพท์ก่อนนะรอแป๊บนึง
อืมอืม
ฮัลโหล ไหนบอกว่าจบที่สามหมื่นแล้วไง
แค่นี้แหละ ได้มาอีกสองหมื่น
นุกหมวยว่าเราพอเหอะทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะ
นี่หมายความว่ายังไงอะมาถึงขนาดนี้แล้วนะหมวย
เราเลิกหลอกคนอื่นเถอะ หมวยไม่สบายใจเลยอะ
แล้วที่มีกินมีใช้ทุกวันเนี้ยไม่ใช่เพราะวิธีแบบนี้หรอ
หมวยอยากหางานดีๆทำไม่อยากไปหลอกใครอีกแล้วอะนุก
หลอกอะไรอะพวกผู้ชายพวกนั้นมันโง่เองนะหาก
ทำแบบนี้สักวันเราจะซวยได้นะยิ่งเราเป็นผู้หญิงอะถ้าเราเจอผู้ชายอันตรายขึ้นมาเราจะรับมือไหวเหรอ
จะกลัวทำไมอ่ะนี่นุกก็คัดแต่เหยื่อดีๆให้ทั้งนั้นไม่ใช่ขี้ยาที่ไหน แต่ถ้าไม่สบายใจก็พักหาเหยื่อไปก่อนก็ได้แค่คนเนี้ยเราก็สบายไปตั้งนานแล้ว ที่นุกทำทุกอย่างอ่ะก็เพื่อหมวยนะ นุกรักหมวยมากรู้ไหม เราคบกันมาตั้งนานแล้วนะ ที่นุกทำทั้งหมดอ่ะก็เพราะอยากให้หมวยสบายที่สุด
แต่เราก็ทำงานที่ไม่ต้องหลอกคนอื่นก็ได้นี่นุก
งานอะไร ที่ทำแล้วมันหาเงินได้มากแบบนี้ล่ะ นุกจะได้ไปทำเพื่อที่จะดูแลหมวยให้ดีขึ้น
แต่หมวย ร้านนี้รับพนักงานเสิร์ฟใช่ไหมคะ
อืม เข้ามาก่อนสิ
ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสฉัน
อืม พรุ่งนี้ก็มาเริ่มงานได้เลยนะ
งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิ คุณมาทำอะไรที่นี่
นี่ออกไปหางานทำมาใช่ไหมนี่
นุกหมวยไม่อยากทำงานแบบนี้อีกแล้วหมวยอยากหางานที่สุจริตทำอ่ะ
จะไปทำงานอะไรอย่าพูดเพ้อเจ้อไปหน่อยเลยงานที่ทำอยู่ตอนนี้มันก็ดีมากอยู่แล้ว
อาชีพที่เราทำอยู่สักวันมันก็ต้องถูกจับได้แล้วเราจะไปทำมา
เลิกพูดได้แล้ว นุกบอกแล้วว่านุกเลี้ยงหมวยได้ไม่ต้องไปทำงานอะไรทั้งนั้นแหละ แล้วนี่ไปสมัครงานที่ไหนมาเขารับเข้าทำงานหรือเปล่า
คุณก็ได้เงินผมเยอะไปตั้งขนาดนั้นนะทำไมต้องมาหางานทำอีก
ฉัน ฉันไม่ได้อยากทำแบบนั้นนะคะ
คุณถูกบังคับเหรอ ผมช่วยคุณได้นะ ผมรู้ว่าคุณไม่ใช่คนไม่ดีอ่ะ
เขาไม่ได้รับอ่ะ
ดีแล้ว ไม่ต้องไปทำงานอะไรทั้งนั้นแหละ นุกจะเลี้ยงหมวยเองนะ
หมวย เลิกทำแบบนี้เถอะนะ แล้วมาอยู่กับกิจ กิจจะดูแลหมวยเอง
แล้วจะแน่ใจได้ยังไงอ่ะ หมวยยังไม่มั่นใจในตัวเองเลย
กิจอะไม่ทำร้ายหมวยหรอกนะ แต่นุกกำลังทำร้ายกิจอยู่ กิจเสียเงินไปเป็นหมื่นๆแล้วอะ
หมวยก็ไม่อยากทำแบบนี้ แต่หมวยห้ามอะไรนุกไม่ได้เลย
รู้ไหมว่าสิ่งที่นุกทำมามันผิด กิจอยู่กับความเครียดทุกวันอะจนตอนนี้กิจไม่มีความสุขเลย หมวยไม่มั่นใจในตัวกิจหรอ แต่เราคุยกันมาสักพักแล้วนะ
ไม่รู้สิ ทุกอย่างมันดูสับสนไปหมดเลยอะ
หมวยลองคิดดูดีๆนะ ว่าตอนนี้หมวยรู้สึกยังไงกันแน่ ที่ผ่านมาหมวยอาจจะถูกนุกควบคุมอยู่นะ
เดี๋ยวหมวยขอตัวกลับก่อนนะ บอกนุกว่าออกมาแป๊บเดียวอะ เดี๋ยวยังไงหมวยทักไปอีกทีแล้วกันนะ
นี่อย่าบอกนะว่าแกชอบแม่สาวเลสเบี้ยนคนนั้นอะ
ไม่หรอก ฉันไม่อยากแย่งแฟนใครอะ ฉันแค่อยากทวงอิสระให้ตัวเอง
หมวย
หมวยว่าเราถ่ายเงินคุณกิตมาเป็นแสนแล้วนะ
มันโง่จะตาย แล้วมันก็รวยมากด้วย เราหลอกมันอีกได้เป็นล้านเลยนะหมวย
คุณกิตเขาไม่ได้โง่ แต่เราต่างหากที่ไปทำร้ายเขา
ทำไมพูดเรื่องนี้บ่อยจัง ก็หมวยเองไม่ใช่หรอที่ไม่ยอมให้ไปหาเหยื่อใหม่อ่ะ เราก็ต้องสูบไอ้นี่ไปก่อนไง
เราพอเถอะ หมวยรู้สึกไม่ค่อยสบายใจยังไงก็ไม่รู้อะ
ก็ได้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปหาคนใหม่แล้วกัน
ไม่ หมวยไม่ได้อยากทำแล้ว
แล้วจะทำยังไงอ่ะ แบบเนี้ยจะเอาเงินที่ไหนมาใช้กัน
เราก็ออกไปหางานทำไง
ก็นี่ไงงานของเราอ่ะ อะไรของหมวยวะ หมดอารมณ์อ่ะ วันนี้นัดฉันมาเอาเงินถึงที่ จะให้เงินฉันพิเศษหรอ
ที่ผมนัดพวกคุณมาที่นี่ผมจะบอกคุณว่าผมจะไม่ให้เงินพวกคุณอีก
พูดบ้าอะไรอ่ะอยากให้ฉันเอาคลิปให้ตำรวจเหรอ
คลิปนั้นน่ะเหรอ ผมก็มีหลักฐานหักล้างของผมเหมือนกัน
หมวยว่าเราถ่ายเงินคุณกิตมาเป็นแสนแล้วนะ
มันโง่จะตายแล้วมันก็รวยมากด้วยเราหลอกมันอีกได้เป็นล้านเลยนะหมวย
คุณกิตเขาไม่ได้โง่ แต่เราต่างหากที่ไปทำร้ายเขา
ทำไมพูดเรื่องนี้บ่อยจังก็หมวยเองไม่ใช่หรอที่ไม่ยอมให้ไปหาเหยื่อใหม่อ่ะเราก็ต้องสูบไอ้นี่ไปก่อนไงหมวย นี่มันหมายความว่าไงอ่ะ
หลักฐานพวกเนี้ยน่าจะทำให้ผมรอดข้อกล่าวหาก็ได้นะ
นี่
พอได้แล้วเลิกทำร้ายหมวยสักทีที่ผ่านมาหมวยไม่ได้เต็มใจที่จะทำเลยนะ
นี่หมวยทำแบบนี้กับหนูได้ยังไงอ่ะ
นุก พอสักทีเหอะ หมวยไม่อยากทำแล้ว อย่าบังคับกันเลยนะ
ที่นุกทำทุกอย่างก็เพื่อหมวยนะ หมวยไปชอบมันเหรอหมวยชอบผู้ชายได้ยังไงอ่ะหมวยทรยศนุกอยู่นะ
หมวยอยากเป็นอิสระ ไม่อยากเป็นเครื่องมือของนุกแล้ว แล้วนุกก็เลิกพูดว่าทำเพื่อหมวยสักทีเหอะ
แล้วก็ลบคลิปผมซะถ้าไม่อยากถูกแจ้งความกลับ
ถ้าฉันติดคุกหมวยก็ต้องติดเหมือนกันแล้วฉันก็จะปล่อยคลิปแกไหนๆฉันก็จะติดคุกอยู่แล้วนี่
เอาสิผมก็จะปล่อยคลิปของคุณเหมือนกัน ผมมีคลิปของคุณกับหมวยนะ ผมให้หมวยไทยเก็บเอาไว้ คลิปนั้นน่ะชัดมากเลย ของผมอ่ะอาจจะไม่เสียหายมากเท่าไหร่แต่ของคุณน่ะเห็นหน้าชัดเลยนะคุณอยากลองไหม นี่คุณไม่เชื่อผมเหรอคุณอยากลองดูไหม ขนาดบันทึกเสียงผมยังมีเลยแค่ภาพวิดีโออ่ะทำไมผมจะไม่มี
หมวยนี่
ใช่ หมวยมี แล้วก็ให้คุณกิตไปแล้ว
หมวยทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะไปเชื่อใจมันได้ยังไงเพิ่งเจอกันไม่กี่วันเองนะเราคบกันมาตั้งนานนะหมวย
ยิ่งคบกันมานาน ยิ่งเห็นว่านุกไม่ได้รักหมวย นุกรักแต่ตัวเอง
ไม่ต้องมาพูดแกไปชอบผู้ชายแล้วใช่ไหม
หยุดเถอะใครจะชอบเพศไหนอะมันก็ไม่เป็นปัญหาหรอกแต่ที่คุณทำมาเป็นปัญหาว่าไงจะลบคลิปไหมหรือจะให้ผมปล่อยคลิป
ฉันลบก็ได้
คุณก็น่าจะรู้นะว่านุกสำรองคลิปไว้ที่ไหนบ้างแล้วก็ลบให้หมดซะ
ฉันลบแล้ว ทีนี้ตาแก
ที่จริงอ่ะผมก็ไม่มีคลิปอะไรทั้งนั้นแหละผมแค่เอามาขู่เฉย
ใช่ หมวยไม่มีคลิปพวกนั้น
นี่พวกแกหลอกฉันเหรอ
เราจบกันนะนุก อย่าสร้างกรรมกันอีก ที่คุณกิตเขาไม่แจ้งความเราอ่ะ ก็ช่วยเรามากแล้วนะ
ๆใช่ ผมไม่อยากให้คนมีคดีติดตัวกลับตัวกลับใจซะเถอะ ยังไงอ่ะผมก็ต้องเตือนภัยเรื่องนี้นะไม่งั้นนกก็ต้องทำอีก
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เมตตานุกกับหมวย
เรื่องมันก็จบแล้วอะแต่ผมมีอะไรที่อยากจะบอกคุณ ที่จริงผมไม่ได้รู้
ฉันรู้อยู่แล้วค่ะ ยอมรับนะคะ ว่าฉันก็หวั่นไหวกับคุณ แต่ก็รู้ว่าคุณไม่ได้รู้สึกอะไรกับฉัน
แล้วทำไมหมวยยังถึง
พอกิจมาช่วยให้หมวยเป็นอิสระไง ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหมคะ
ได้สิหมวยกำลังหางานอยู่ใช่ไหม บริษัทกิจกำลังรับคนอยู่นะ
ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาส
กิจรู้นะว่าหมวยเป็นคนดีอ่ะ
นุก นุก ทำไมถึงโทรมแบบนี้ล่ะ
นุกไม่มีงานเลยอ่ะ ไม่มีใครรับนุกเข้าทำงาน แล้วอีกอย่างนุกทำงานไม่เป็นด้วย
แล้วงานเดิม
นุกทำไม่ได้แล้ว นุกทำคนเดียวมันเสี่ยงเจอผู้ชายอันตรายอ่ะ หมวย กลับมาคบกับนุกนะ นุกไม่เหลือใครแล้วอ่ะ ตอนนี้นุกลำบากมากด้วย
แต่เราจบกันไปนานแล้วนะ หมวยคงช่วยอะไรนุกไม่ได้แล้ว
นี่หมวยไปคบกับผู้ชายแล้วใช่ไหมอ่ะ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะนุก
หยุดพูดเถอะ มันไม่ใช่ผู้ชายคนนั้นหรอที่ทำให้เราเลิกกันอะ
มันเป็นเพราะนุกมากกว่า ทำไมไม่โทษตัวเองบ้าง หมวย ที่รักคุยกับใครอะ ไม่มีอะไรหรอก เพื่อนเก่าอะ